โอ้ ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย เอเอโออาเอโออาเอโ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 อฮัลโหลท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พูดดีๆก็ได้มั้งแหมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะตอนนี้เรากลับมากับเกม South Park The Fractured But Whole กันอีก แล้วนะครับผม
Make with the super hearing, new kid. Chop chop.
ฉับฉับแฉบแฉบจาก part ที่แล้วนะครับเราได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้วนะครับผม และเราก็จะไปช่วยหาผู้ติดตามเพิ่มในคุณตราแกรมนะครับโดยการออกไปข้างนอก
Fucking stop!
เอาล่ะเราออกไปข้างนอกกันดีกว่า ยะฮูหลังบ้านยังไม่ได้ค้นตู้เย็นเลยอ้าวอ๋อค้นไปแล้วเหรอ เฮ้ แล้วจากคูปเปอร์คีฟอันน่าคิดถึงเฮ้ย ข้างบนมีกล่องด้วยนี่หว่า อะไรกันน่ะ ทำไม part ที่แล้วไม่มีเอาล่ะเรากดแต่งตัวได้ไหม กด B ป่ะกดอะไรช่องเก็บของมาเนี่ย เช้าลืมตาขึ้นมามองเธอในยามเช้าตรู่ อะไรอะ IG โว้ค้นหาผู้ติดตามและเซลฟี่กับเขาโอเคเลยดูเหมือนว่าคุณยายจะให้เราเซลฟี่ นี่ไงเรากดตัว R เพื่อสแกนได้ว่าใครสามารถเซลฟี่กับเราได้ โดยการกด Z ไปใกล้ๆแล้วกด Z ล่ะอ๋อใช่แล้วไปใกล้ๆแล้วกด Z คุย ก่อน
Oh, aren't you adorable?
น่ารักจังเลยนะหนูเนาะแน่นอนครับผมคุณยายไม่ต้องทำเสียงเหมือนคุณยายแน่นอนครับคุณยาย
Oh, a selfie. Yes, I've heard of those.
คุณยายครับ ผมขอยิ้มหน่อยยื้อมันต้องทำหน้ามันๆหน่อยเนี่ยหน้ามันสุดแล้วเนี่ย เอ้คุณยายยิ้มสวยจังเลยอ่ะ
Oh, wonderful. I'll see you on the internet.
กดแท็บเพื่อเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดคุณสแกม คล้ายๆกับ Instagram เลยเนาะคุณยายได้ follow เราแล้วโอ้โหแท็กอะไรเยอะแยะเนี่ยแท็ก Country Kitchen Buffet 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 เลยวะสามารถดูผู้ติดตามทั้งหมดได้โดยการกด Y โอเคเรามีแค่คุณยายสินะตอนนี้เราพัฒนาถึงเลเวล1แล้วเราไปทางไหนอันนี้บ้านใครนายขอกุญแจ บ้านหน่อยสิ
Look, I only selfie with popular people.
ดังก่อนแล้วค่อยมาถ่ายรูปกันนะ เฮ้ยนี่บ้านบัตเตอร์นี่หว่าคุณพ่อบัตเตอร์ ครับ
Cute PJs, kid.
บัตเตอร์อยู่ไหม
If you see Butters, could you tell him he's grounded again?
อะไรวะน่ะ antidote คุณแม่บ้านบัตเตอร์มันเป็นบ้านที่แปลกมาก ออกจะแบบ โรคจิตโรคจิตหน่อยนิดนึงนะครับ นี่จะเป็นห้องบัตเตอร์อ้าวนี่มันห้องน้ำนี่วะ ในบ้านนี้ห้องน้ำมันอยู่ตรงนี้นะ อะไรวะน่ะ คางหลายชั้น โอ้โหคีย์บัตเตอร์ได้ด้วยความยากระดับ2 Focus your power ตั้งสมาธิที่พลัง กดค้างกด A ค้างใช่แล้วไงต่อ แล้วกด Y เอ้ากดผิด เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยกด F F อ๋อกดย้ำๆเอื้อสุดยอดไหนมูฟ นี่กดอะไร กด gas up ตด กด F ย้ำๆเหรอ ตด กด AD ด้วยเหรอ อะไรวะกดให้หมดทุกปุ่มเลย แล้วก็ตัด ชึบ อะไรวะเนี่ย ทำไมมันขี้ยากขี้เย็นขนาดนี้ เอ๊ะนี่อะไรอะ ตัดไฟ ตัดไฟเหรอตัดไฟยังไง จำได้ว่าภาคที่แล้วมันโยนของได้นะครับ น่ายังโยนไม่ได้นะตอนนี้โอเคอย่าพึ่งแล้วกันถ้าเมื่อกี้เป็นห้องน้ำแล้วนี่ห้องอะไรหนอ ล็อกด้วยอ่ะมันน่าจะมีอะไรสักอย่างนี่ห้องใครอ่ะ อ๋อห้องคนปู่คุณย่าของบัตเตอร์หรือเปล่าแต่ว่าน่าจะไม่อยู่แล้วนะครับน่าจะอยู่ที่บ้านพักคนชรา นี่ครับคนแก่ส่วนมากน่าจะอยู่บ้านพักคนชรากันหมดนี่น่าจะเป็นห้องบัตเตอร์นะที่ถูกล็อก โอเคงั้นเราไปละ ไปแล้วครับคุณพ่อ โอเค ปีถ่ายรูปด้วยก็ไม่ได้ เราไปฝั่งเมื่อกี้แล้วเรามาฝั่งนี้มั้ง เฮ้ยอันนี้เข้าได้ เฮ้ยแล้วน่าเอาไงวะน่ะเฮ้ยมันมีอะไรเรืองแสงอยู่ท่านผู้ชมมันต้องเป็นชุดแน่ๆเลยที่มีกระเป๋า ทรงผมอะไรวะโอเคอย่าพึ่งแล้วกัน ถ่ายรูปได้ไหม
You'll need more followers before I selfie with you.
เฮ้ยไม่ได้บอกว่าต้องมีผู้ติดตามเยอะกว่านี้ก่อน
นี่เด็กใหม่ ดูเหมือนว่านายจะอยู่สุดขอบจักรวาลที่เรารู้จักแล้วนะ ฉันว่านายถอยออกมาก่อนที่จะสู่ความว่างว้างอันไกลโพ้นดีกว่า
แหมออกนอกเส้นทางก็ไม่ได้นะพ่อหนุ่ม หนุ่มหน้ามนต์แล้วคนร้ายใจ
Back!
หมั่นไส้หมั่นไส้เฮ้ยคนนี้ถ่ายได้ แน่
I don't even want to play superheroes. I can't be in a photo with someone with so few followers. Sorry.
ไอ้พวกนี้มันใจร้ายไส้ระกรรมนี่ไง คุณลุงส่งจดหมายเดี๋ยวผมช่วยเปิดกล่อง จดหมาย ให้
Hey, you got it open. You're the real deal, little superhero.
เฮ้ยนาย เปิดมันได้ นายนี่มันเป็นซูเปอร์ฮีโร่จริงๆ เลยนะ
Hey, you got it open.
เฮ้ยเขาชมเรา อย่างนี้ต้องถ่ายได้
A selfie? Sure, kid, let's do it.
โอ้โหคุณลุง เอาหน้ามาใกล้หน่อยทำหน้ามันๆหน่อยเอ้า คุณลุงบุรุษไปรษณีย์นะครับ
Okay, nice.
Nice
Okay, I guess you're popular enough to selfie with.
มันต้องถ่ายได้ดิวะ เราดังแล้วเราแบบว่านี่ไงถ่ายเยอะๆแมตตี้นะครับคน นี้
We're friends now, I guess.
อันนี้บ้านเราเองนี่หว่า น่าจะไม่มีอะไรแล้วบ้านเราเนี่ย เฮ้ยเปิดได้แล้ว เฮ้ยชินโปเกมอน <laughs> ชินโปเกมอนนี่หว่า มีปืนเลเซอร์เอเลี่ยนอยู่ตรงนี้ด้วยดูดิ ตรงนี้ขึ้นได้ตรงนี้ก็เอาได้ ตรงนี้ขึ้นได้แล้วขึ้นยังไงนี่ไงอาวุธที่ภาคที่แล้วเต็มไปหมดเลยนะครับ ไปทางไหนเนี่ย ทางไหนเนี่ย ลงรถบ้านคาร์ดแมน เราเปิดไปแล้วนี่หว่าถ้ามันปิดว่ะ
Okay, we can get a selfie together.
โอเคคนนี้ก็ถ่ายได้แล้ว ทำหน้ามันๆหน่อยเอากดผิดโทษ น่าเบื่อจริง คนนี้ชื่ออะไรแอนดรี
ไม่เลวเนี่ยไอตูด นายหาผู้ติดตามได้เร็วมาก ทำดีต่อไป แต่ตอนนี้ฉันมีปัญหาในการติดต่อสมาชิกในทีมอ่ะ นายต้องไปดูหน่อยแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
โอเค กดเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาโอ้นี่เราต้องกด Tab แล้วก็ กดช่องพวกนี้เหรออ๋อ กด map เราต้องไปที่ไหนก่อนนะเราไปที่ไหนก่อนก็ได้ใช่ไหม ต้องไปบ้านฮิมันไคก่อนหรือเปล่าเนี่ยอยู่ถัดจากบ้านอันนี้ไปสองหลังอ๋อกด F เพื่อดูว่าตรงนี้คืออะไรใช่ไหมเปล่าวะเป็นการ mark จุดหรือเปล่า โอ้เนี่ยกดตัว M แบบนี้ก็ได้โอเค โหลด map ปื๊ด ปื๊ดโหลดเร็วมากโอเคเรากด Tab มาเพื่อเปิดชุดนี่เองโอ้โหอยากแต่งตัวมานานแล้วนี่ผมได้ชุด assassin มาน่าจะได้มาจากอันนี้เราเปลี่ยนได้เลยใช่ไหมโอเคมันไม่มี stack อะไรใช่ป่ะแล้วมีของแต่งหน้าเพียบเลยว่ะเฮ้ยขอบตาสุดเฟี้ยวนี่แหละเปลี่ยนสีได้ด้วยนะฮะ นี่ขอบตาแดงโคตรเท่อันนี้คือ character sheet นะครับเป็นข้อมูลฮีโร่ของเรานั่นเองนะครับ power แหล่งพลังมาจากรูทวาร <laughs> อะไรวะนี่ โอเค โคตรเท่ไป
Who would do such a thing? It's just so mean.
นี่บ้านสแตนนี่หว่า เปิดเข้าบ้านก่อนเลย อ้าวคุณปู่สแตน
Your grandpa's not getting any younger, Billy. I need those rubbers. Boy, Billy, you sure are getting big.
No way, turd! Your follower count is way too low. I gotta protect my hashtag brand.
แหมพวกนี้มัน keep look ไหม ปิดทีวีเลยไม่ดูอย่าปิดนะเว้ย จะปิดอะครับ แบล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 ปนของนี่แหละ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย artifact เฮ้ยอันนี้อะไรอะ มันคือเครื่องอะไรวะ มาดื่มสักแก้ว เราก็ต้องขึ้นบ้านด้วยเพราะเราจะปล้นบ้านเขานี่ไงห้องสแตนฮัลโหล ตอนนี้สแตนมันเป็นตัวอะไรนะ อ๋อสแตนมันอยู่นี้มันอยู่ฝั่งฟรีดอมพาวนี่ว่า ห้องพ่อแม่สแตนหลอย หลอย หลอยแรงหลอยแรงอุ้ยหมวกคับซีสุดจัดเลยเฮ้ยนี่อะไรรอยแตกที่ฉีกขาดอุ้ยต่อยได้ด้วยอุ้ยโอ้มีท่อน้ำอย่างงี้มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆเลย อันนี้ห้องน้ำแน่ๆเอาล็อก อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำเอ้า นี่ห้องใครอ๋อน่าจะเป็นห้องพี่สาวสแตนนะครับน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะคิดว่า ไปแล้วบาย ไปแล้วครับ บ่นไรเจ๊ ไปละ สวัสดีแรนดี้
เฮ้ยเจ้าหนูนายพอจะรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมอ่ะเมื่อคืนมีคนมาข่วนรถเมียฉันน่ะ มันเกิดขึ้นทุกคืนเลยตอนแรกฉันก็นึกว่าเป็นหนึ่งในพวกนายนะแต่ว่าช่างมันเถอะมาดูนี่สิฉันจะให้ดูอะไร ใครก็ตามที่ทำแต่มันทิ้งโน้ตไว้ด้วยนะฉันคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับการอกหักรักคุดโดนตุ๊ดหลอกฟันอะไรสักอย่างนี่แหละ มันเขียนไว้ว่าแกคิดจะลืมฉันง่ายๆอย่างนั้นเหรอฉันคิดว่าเราจะผูกพันกันแล้วซะอีกฉันจะบอกเรื่องของแกให้โลกรู้เลยคอยดูฉันเราหนหวยกับเรื่องนี้จะแย่แล้วเจ้าหนูเอาเป็นว่าถ้านายจับได้ใครมาข่วนรถเมียฉันในคืนนี้แล้วก็ฉันจะไปติดตามคุณสแกมของพวกนายแน่นอนเชื่อฉันเถอะเพราะในเมืองนี้น่ะฉันฮอตสุดๆเลยล่ะ
อะไรเว้ย โอเคเราก็ยังปล้นของได้ ว่าแต่เกมนี้มันปรับระดับความยากได้ป่าวะอันนี้คืออะไร Combat Challenge อ๋อน่าจะเป็นระดับความยากเหรอมั้งระดับความยากอันล่างนี่จะเป็นยากสุดเลยมั้งผมเลือกอันล่างแล้วกันนะครับมันน่าจะท้าทายดีป่ะ นะปกติผมก็
อ่าฮะตอนนี้ฉันเห็นนายอยู่หน้าวังเมคาแล้ว นั่นคือฐานทัพของมนุษย์ว่าวบางทีเขาอาจจะอยู่ข้างในก็ได้นะ
อ๋อนี่แหละถึงแล้วบ้านฮิมันไคบ้านมนุษย์ว่าว เอาล่ะก่อนไปถึงบ้านเขาเราก็ต้องมาปล้นโรงรถ ก่อน ฮัลโหล อะไรไม่รู้ชิ้นส่วนมากมายไก่กองขอเข้าบ้านหน่อยครับปล้น เปิดทีวีก่อน โอเค ทำอะไรนะ่ะมนุษย์ว่าวเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะปล้นของก่อน ปล้นของปล้นให้หมดเลยหลังบ้านก็ไปปล้นว้าว อันนี้เป็นวังเมคาอย่างนั้นเหรอ วังเมคาของมนุษย์ว่าว โอเคมีอะไรสิ
เองเป็นใครวะเนี่ย เอาจริงดิแกส่งเด็กใหม่มาช่วยฉันเนี่ยนะ ไอ้คูณหำดำ ขอโทษนะเด็กใหม่แต่ว่าปัญหาของฉันมันใหญ่เกินกว่าเด็กใหม่จะทำได้นะหลายวันก่อนประตูมิติได้เปิดออกมีตัวฉันอีกคนได้โผล่ขึ้นมามนุษย์ว่าวในโลกคู่ขนานมันโผล่มาแล้วทำลายทุกอย่างทีนี้ขึ้นไปแล้วมาคิดกันดีกว่าว่าเราจะจัดการมันยังไงดี
ก็เราไงเพื่อนเรามาเพื่อการนี้ไงเดี๋ยวเราจัดการให้เดี๋ยวโอเควู้ฮู้ห้องไหน ว่ามา ห้องบนหรือเปล่า มี ห้องใต้หลังคาด้วยนะครับห้องนี้แน่ๆห้องนี้คือห้องน้ำ เราก็ต้องขี้บ้านสแตนด้วย โอเคยังไงสิ ความยากระดับ2ดาวกดค้าง แล้วไงต่อ กด Y การท้องอืด กด AS แล้วกดอะไรไม่รู้กดไปก่อน เบ่ง เยี่ยมไปเลยกดอีกเหรอโอเคขมิบตูดกดรัวๆไปย้ำๆเร็วที่สุดที่ทำได้ไม่ได้เดี๋ยว เสร็จยัง เสร็จยัง อะไร เฮ้ยโอเคไหนมูบตัดอึ สารสีฟ้าน่าจะเป็น สารเคมีพิษโอเค หลังจากที่เราทำศึกสงครามเมื่อกี้มาน่าจะห้องนี้ปะอันนี้มันห้องใครวะห้องพ่อแม่หรือเปล่าห้องพ่อแม่ของใคร สิไม่ใช่ใครมันมีใครกับใครนะครับอันนี้ไอคนนี้ชื่อใครส่วนใครจะเป็นมนุษย์ยุงนะครับเฮ้ยนี่มันน้อง
Want a selfie?
ไอซ์ อยากถ่ายรูปล่ะครับได้เลยน้องพี่จะถ่ายรูปน้องเองน้องไอ น้องไอเป็นอ้าวโทษพี่กดผิด
Selfie?
น่ารักจังเลยถ่ายรูปกับเด็กต้องทำหน้าสดใสนะครับ นี่ โคตรเท่เลยว่ะชุดนี้ขอบตาแดงด้วย
Let's take a picture.
นี่เสียงน่ารักจังเลยนี่ห้องน้องแหละนั่นรูปใครอ่ะเจ๋งเลย เดี๋ยวนะ โอเคมนุษย์ว่าวต่างมิติอยู่หลังประตูบานนี้ฉันสู้กับเขาไม่ได้ด้วยเหตุผลที่นายก็รู้ว่าจักรวาลคู่ขนานมันปั่นป่วนฉะนั้นนายต้องเข้าไปจัดการเขานายต้องเตะตูดเขาเอาให้ยูมัดเอาให้เขากลับไปจักรวาลของเขาเลยพร้อมไหมงั้นลุยกันเลย
เอาให้ใครฉันกลับมาแล้ว
มนุษย์ว่าวสองจากโลกคู่ขนานนั้น
นายพาเพื่อนมาเล่นกับเราด้วยเหรอ
เอาล่ะตัวฉันในโลกคู่ขนานกลับไปช่วงเวลาของแกซะ
นายพูดอะไรเราอยู่ทีมเดียวกันไม่ใช่เหรอฉันไม่ได้มาจากจักรวาลอื่นซะหน่อยเราออกจะซีกัน
เห็นไหมหมอนี่แหละทำให้มนุษย์ว่าวเสื่อมเสียมันถูกส่งมาเพื่อทำลายฉันและทำฉันอ่อนแอ
เปล่าฉันมาที่นี่เพื่อเล่นซูเปอร์ฮีโร่กับญาติฉันแค่นั้นเองและพอหมอที่ถามว่าอยากเป็นฮีโร่ตัวไหนฉันก็เลยบอกว่าอยากเป็นมนุษย์ว่าวเหมือนกันแต่หมอนี่บอกว่าเป็นไม่ได้เพราะมันเป็นแล้วอ่ะฉันก็เลยบอกว่าเราเป็นมนุษย์ว่าวทั้งคู่เลยดีไหมแล้วไปบอกป้าว่าเราอยากเป็นมนุษย์ว่าวทั้งคู่เลยแล้วป้าก็บอกว่าให้ทำตามที่ฉันบอก ลืมไปแล้วเหรอ
ต้องขอโทษด้วยนะมนุษย์ว่าวจากจักรวาลอื่นแต่ครั้งนี้นายต้องได้เรียนรู้ว่าการเล่นเป็นซูเปอร์ฮีโร่นั้นมันเจ็บปวดแค่ไหนเอาล่ะเด็กใหม่เตะตูดมันเลย
เอาพระเจ้านี่เราจะสู้กันจริงๆเหรอ
ใช่แล้วก็คนจริงเขาเล่นกันแบบนี้แหละ
ก็ได้ถ้ามันทำให้ฉันได้เล่นกับญาติฉันน่ะเอาล่ะเข้ามาเลยไอ้อ่อนเอ้ย
โอ้การต่อสู้ของ อะไรนะมนุษย์ว่าวต่างมิติ Start Combat กด spacebar ไปเลย
I haven't done a whole lot of
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมโทษทีนะฮะ เมื่อกี้ผมน่าจะไปตั้งค่าอะไรก่อนเข้าเกมนี่แหละมันทำให้ซับไตเติลสีเข้มมากนะครับโอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้ว โอเคกลับมาสู้กันต่อเริ่มด้วยเปิดเกมก่อนใช่ไหมเราต้อง boost ตัวเองก่อนดิ เฮ้ย boost นี่ไง Assassin's Creed boost ได้โคตรเท่
I'm telling you, new kid, he's messing with powers beyond his control.
เวลาเราได้เล่นอีก ตาใช่ไหม เราก็ต้องเปิดด้วย skill นี้ skill หนึ่ง เฮ้ยจุ๊บ
That hurt my shoulder because my shoulder is sensitive because I pulled a muscle catching a balloon.
เฮ้ยได้ตีเหรอ โอ้ได้ตีอีกใช่ไหมได้ตีอีกก็ใส่เลยครับ ฮึบพิวพิว
Ow, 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 ow!
โอ้ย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 เจ็บเหลือเกิน
Oh my, there's a lot of decisions in this game, aren't there?
เออ
You could not play. That's a decision you could make.
Oh, don't be silly. That wasn't too hard, right?
เฮ้ย
I don't want to cause any permanent damage.
จะมากเกินไปแล้ว บูทอีกที บูทอีกทีบูทอีกทีบูทอีกทีได้หรือเปล่า เอ๊ะ แล้วก็ skill 3
Oh, you guys, time out.
ทำให้มันเด้งกลับมา
My vertigo is starting to act up.
ฮึด พิ ว
Jesus, come on, dude.
โอเค skill 3อีกทีน่าจะได้ไป พิว
Ow, ow.
โอ้ยโอ้ย อะอะอะโยย
Okay, I think my inner ear fluids have stabilized now.
คิดว่าน้ำในหูฉันคงเท่า กันแล้วนะ
That last hit didn't count, right? I'm undoing that damage, okay, Kyle?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย
Phew.
That's some classic alternate universe bullshit.
What เดี๋ยว ทำไมเลือดมันเพิ่มอ่ะโอ้ย ไอ้ขี้โกงเอ้ย โอ้ ย
Oh, geez, I didn't think I'd actually hit you.
โอเคถ้าไม่ ตายเราได้ 82% แล้ว
Hold on, I need a timeout so I can use my inhaler.
บุยที เฮ้ย เยอะ
Power through, dude.
เดี๋ยวโดนสั่งสอนพวกขี้โกงเนี่ย พวกขี้โกงเนี่ย
Cousin Kyle, I called a timeout and he didn't listen.
เมื่อกี้ฉันขอเวลานอกแล้วแต่เขาไม่ฟังอ่ะ
You know my asthma flares up when I exert myself.
ขอตอนไหนวะอย่างนี้ก็ได้เหรอฮะ เอาอีกทีไหม ไม่ได้วะ ต้องอยู่ห่างๆเอาไปเลยเฮ้ย
Hey, take it easy, Tiger. I bruise very easily.
เฮ้ยทำไมตายเรามา แล้ว
Yeah, I think this would be a lot more fair if I had a shield. Some kind of shield, like
ฉันคิดว่ามันจะ แฟร์กว่าถ้าฉันมีเกราะ
this Sefer Torah, which also has a great sentimental value.
อย่างนั้นแหละ
Dude, Human Kite is an alien.
เฮ้ยแต่มนุษย์เราเป็นเอเลี่ยนนะเว้ยจะเรียก
There's no Jewish stuff involved.
เกาะอย่างนี้ไม่ได้
And you can't just make up powers in the middle of a battle.
I'm not making it up. It's totally canon in my alternate universe.
ฉันไม่ได้เรียกขึ้นมาแต่ว่าในจักรวาลของฉันมันมีอยู่แล้ว What คัมภีร์คาถาต้องห้าม ไอ้นี่มันขี้โกงแล้ว บอกว่า มันบอกว่ามันเป็น
Wait, I thought I should get this turn instead of the new kid because he didn't wait when I said timeout earlier, so I think it should be my turn now.
เมื่อกี้ ฉันบอกว่าขอเวลานอกแต่ เขาไม่ฟังเพราะฉะนั้นตานี้ต้อง
Are you kidding me? That's totally cheating.
เป็นตาฉัน
ขอตอนไหนวะอย่ายอม โอ้ย
So did I win or what? What happens now?
โอ้โห
You're dead.
มันโกงเกินไปแล้ว
Human Kite from another universe is behind.
แก้มือ
Canon in my alternate universe.
มันสร้างโลอีกแล้ว แล้วอันตีอย่างงี้มันได้ป่าวะน่าจะได้นะ
Phew.
อันตีน่าจะทีเดียวตายแน่ มันยิงบีมอีกแล้ว โอ้ย โอเค อันตีได้แล้ว
Wait, I thought I should get this turn instead of the new kid because he didn't wait when I said timeout earlier, so I think it should be my turn now.
Are you kidding me? That's totally cheating.
เออ มันโกงอ่ะ เอาอย่างนี้ก็ตาย
Did you let me win? Come on, be honest.
You're dead.
อ๋อแล้วจะชนะยังไงล่ะเนี่ย
Because he didn't wait when I said timeout earlier, so I think it...
เอาอีกแล้ว โธ่
Oh, well, at least you tried. That's what counts.
มันเป็นว่าผมตั้งค่ามันโหดเกินไปแล้วเปล่าวะ คอมแบทเนี่ย เอานี่ละกัน Mastermind นะครับ ชุดไม่น่าเกี่ยวนะ โอเค
Human Kite from another universe is behind.
เออเนี่ย โอ้ โหพอปรับ
Okay, I think my inner ear fluids have stabilized now.
แล้วเราก็สามารถ ชนะได้แล้วฮะ
That last hit didn't count, right? I'm undoing that damage, okay, Kyle?
มันฮิวอีกแล้ว
That's some classic alternate universe bullshit.
แต่รอบนี้ไม่น่าจะตายนะ
Oh, geez, I didn't think I'd actually hit you. Hold on, I need a timeout so I can use my inhaler.
ความเจ็บ ปวดยิ่งทำให้เราแข็งแกร่ง บึ๊บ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 
Hurrah, which also has a great sentimental value.
Dude, Human Kite is an alien.
กลางโล่อะท่านผู้ชม มันต้องการโล่
Phew.
โอเคเลือดเราเหลือเยอะพอที่จะโดนยิงอีกไม่ตายนะครับ ไม่เป็นไร ขอนี่ก่อนขอใช้อันตีก่อน บุต
Wait, I thought I should get this turn instead of the new kid because he didn't wait when I...
ไอ้ขี้โกงเอ้ยโอ้ย โอเคแล้วน่าจะใช้อันตีได้ละโอเค มา ซ้อนมวยให้มันรู้เฮ้ยไม่ตายเลย อะไรกันบูทก่อนแล้วกัน นี่อันตีแล้วไม่ตายนะ ครับไม่ได้เลยว่ะ
Power through, dude.
S S
Ow, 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 ow.
โหเกาะมันเยอะมาก เราต้องถ่วงเวลาใช่ไหม อะไรวะน่ะ
All right, here we go. My super ultimate power. Get ready. Are you ready?
Oh, Jesus.
โอ้ดูเหมือนว่าถ้าไม่ ตายมันจะพอแล้วว่ะ
Okay, Wrath Kite from an alternate universe.
ไหนจะโชว์ถ้าไม่ตายแล้ววะ
Attack.
เอ้า แล้วดูหน้าเรา เย้มนุษย์ว่าวชนะ จัดไป โอ้โห
เอ้ยฉันคิดว่าฉันต้องเป็นไส้เลื่อนแน่ๆเลยอะ
เป็นไงบ้างล่ะตัวฉันโลกคู่ขนาน
ฉันว่าซูเปอร์ฮีโร่นี่มันเจ็บจริงๆเลยอะฉันว่าฉันกลับจักรวาลของฉันดีกว่า
จะไปแล้วเหรอพวกโคตรห่วยเลยว่ะ
ใช่ฉันว่าฉันจะกลับจักรวาลของฉันแล้วล่ะมนุษย์ว่าวฉันว่าฉันต้องไปหยอดหูนะนั่นแหละโดนกระทืบหูอื้อไปหมดแล้ว
เพื่อนฉันไม่รู้จะขอบคุณนายยังไงนะฉันจะคอยช่วยเหลือนายทุกครั้งที่เวลานายต้องการแล้วกัน ปลดล็อกมนุษย์ว้าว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  เยี่ยมไปเลยนี่คือห้องของนายใช่ไหมใครเรายังไม่ได้ปล้นห้องนี้เลยอ่ะปล้นก่อนแล้วกัน อะไรวะน่ะเฮ้ยยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยนี่ว่าถ่ายรูปแป๊บ นี่เพื่อนถ่ายรูป
Okay, yeah, just two heroes hanging out.
เพื่อนมองกล้องเร็ว อย่าเล่นโทรศัพท์สิทำหน้ามันๆหน่อย ขอบตาแดงแล้วมันเท่จริงๆเลยว่ะ
Yep, here we are.
ก็ยังไม่ยิ้มว่ะหมอนี่ คิดลุกจริงๆ
Sweet!
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้แม่การต่อสู้ครั้งนี้นะครับมันไม่ได้นานตรงที่ผมสู้มันนานตรงที่ผมตายเนี่ยแหละ <laughs> ตายบ่อยนะครับเพราะว่าปรับระดับความยากมันยากสุดแล้วมันก็บังคับยังไงก็ตายนะครับเล่นยังไงก็ตายอ่ะเข้าใจป่ะ <laughs> นะครับเอาล่ะคลิปนี้ก็นานแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากให้มีต่อหรือชอบหรือไม่ชอบไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจนะครับ เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย